สวัสดีครับวันนี้จะมา สาธิตการใช้งานเครื่องกำเนิดคลื่น sine ครับ ก็ตัวเครื่องนี้จะประกอบไปด้วยจอ LCD เอาไว้สำหรับแสดงผล display ว่าเรา ตั้งค่าความถี่เท่าไหร่ให้มันกำเนิดออกมานะครับ แล้วก็จะมี keypad สำหรับเซตค่า ความถี่ที่เราต้องการเซตได้ตั้งแต่ Hz กิโล Hz แล้วก็ MHz ครับ แล้วก็จะมี output ออกมาทาง2ขั้ว banana jack ตรงนี้ นะใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ โอเค ตอนนี้ผมป้อนความถี่ให้มันออกมาที่ 18 MHz นะครับ ดูที่หน้าจอ scope นะครับ
18 MHz โอเค 17.9
นี่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสัก 100K แล้วกัน นะครับ ก็กดเคลียร์ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ select ไว้ จะเอาหน่วยไหนก็กดหน่วยนั้นครับ
อืม
เนี่ยครับมา 100K
โอเค
นะครับ
หลัก Hz หลัก Hz บ้าง
ลอง Hz เอาสัก 900 แล้วกัน แต่ละ range นี่จะได้ตั้งแต่1ถึง 999 นะครับ
นิ่งๆ
เนี่ยก็หน่วย Hz นี่ก็จะมี error อยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ 1K ถึง 900 โอเค จะสวิงหน่อยหน่วย Hz ก็ประมาณนี้ โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวหน่วยเมกเอาให้แบบแรงๆหน่อยแล้วกัน
30 ไปเลย
สัก 30 นะครับ 30 MHz นี่ครับ ได้อยู่ที่ 29.99 เมกนะครับ
โอเค ปิด